การใช้ความรวดเร็ว นะครับใช้ความรวดเร็วก็เลยเขียนใช้คอควายมาแทนคอคนใช้ขวดก็เขียนขอไข่แทนเพื่อความรวดเร็วครับแล้วก็ไม่เป็นที่นิยมแค่นั้นเองนอกนั้นยังใช้หมดนะครับอ่านะครับอ่าทีนี้มาถึงภาษาฮีบรูอักษรฮีบรูมียี่สิบสองตัวและในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเวลาเขาแต่งกลอนเนี่ยเขาจะแต่งอยู่แปดบรรทัด นะหนึ่งอักษรมาแต่งก่อนแปดบรรทัดยกตัวอย่างเช่นบรรทัดแรกขึ้นต้นด้วยกอไก่ ไก่กินกบ ทุกๆวันนะบรรทัดที่สองกิ้งก่าก็กินด้วยนะบรรทัดที่สองนะตัวที่สองตัวที่สามบรรทัดที่สาม กูก็กิน อะไรอย่างเงี้ยจนครบแปด นะนั้นนี่คืออักษรตัวแรกใช่ไหมครับของฮีบรูก็เป็นแปดอักษรตัวที่สองก็เป็นแปดแล้วมาคูณยี่สิบสองคูณแปดได้ นั่นแหละคำตอบอยู่นั่นแหละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หก อ่าคูณเข้าไปถ้าคูณผิดผมก็ขออภัยด้วยว่าผมบอกผิด อันที่สองคูณแปด แปดสองก็สิบหกแล้วนะนั่นแหละเป็นเหตุว่าทำไมต้องมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกข้อ ตอบได้นะ เห็นไปแล้ว เห็นแล้วไปเอ้า อ่าไม่ต้องไม่ต้องอ่ะแก้แก้แก้รวยก็พอนะฮะ สุดท้ายสัตว์ชนิดใดที่พระเยซูเป็นเหตุให้วิ่งลงทะเลและดิกน้ำตาย
หมู
หมู ทำไมต้องเป็นหมูครับ เพราะเขาเรียกเพราะตรงนั้นมันมีหมูอ่ะว่าหมูผีสิงถ้าผีสิงถ้าถ้าผีเข้าสิงไม่ได้ทำไงครับ ถ้าผีเข้าสิงไม่ได้
ทำพะโล้เจ้า
นะ
เราทำพะโล้ก่อน
อ้อมไปชัยนาทนะครับแล้วเข้ามาสิง อ้อมไปชัยนาทได้เอ้าการจะจบแล้วอีกสามข้อ มนุษย์จะบำรุง อ่า
ด้วย ชีวิต ด้วย
พระธรรม พระธรรม มัทธิวบทสี่ข้อสี่นะฮะ ลูกาก็สี่สี่เหมือนกัน
เตี้ย ใช่
ใช่ มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหาร จริงๆภาษาเดิมเนี่ยนะครับเขาใช้ว่าขนมปังนะ เพราะว่าคนอิสราเอลเนี่ยไม่ได้กินข้าวเหมือนเรา นะฮะเขากินขนมปังทีนี้จะแปลบอกว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยขนมปังสิ่งเดียวหาไม่ได้มันก็ มันไม่ค่อยเข้ากับบริบทของคนไทย คนไทยบอกเอ้ยขนมปังกินข้าวแล้วยังกินได้อีกนะขนมปังเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอาหารหลักเขาก็เลยแปลขนมปังว่า อาหารนะครับ อันนี้อันนี้เกิดขึ้นตอนไหนเนี่ยพระเยซูตรัสตอนนี้ตอนไหนจำได้ไหมตอนที่พระเยซูกำลัง สู้กับ บางคนบอกสู้กับหมู หมูผ่านมาแล้ว สู้กับมารโอเค สองจุดสอง คนขี้เกียจอ่ะอันนี้อาจจะเป็นบางฉบับ ครับผม โอ้โหข้อสองหนึ่งยังไม่หมดผมบอกมาขนาดนี้ยังใส่กันไม่ได้อีกหรือ อ่ะจะแต่บำรุงด้วย พระวจนะ
ทุกคำที่ออกมาจาก
ทุกคำที่ออกมาจาก
พระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระโอษฐ์ พระโอษฐ์ อ่ะอันนี้พี่น้องต้องจำได้แน่นอนเลยคน อ่ะคนขี้เกียจก็ได้แต่พระคัมภีร์ผมอ่านคือคนเกียจค้าน นะขี้ขี้เกียจนี่เป็นภาษาธรรมดานะแต่เกียจค้านดูเป็นทางการนิดหนึ่งนะไปหา ไปหามด ดูทางของมันแล้วจง จงฉลาดแล้วจงล้วง ทีนี้เวลาเวลาสามีเกียจค้านก็อย่าอย่าใช้พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะไปหามดคนละมด คนละมด นะ ไปหาคนชื่อมดมาจากพระธรรมอะไรครับ เออมดกับสุภาษิตบทที่หกข้อหกสัมพันธ์กันยังไง มดกับสุภาษิตบทหกข้อหกสัมพันธ์กันยังไง
หกขา
ถูกต้องครับโอ้โห มดมีหกขา